ไปกลับสองล้าน ไอ้ความมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์บ่โอ้ย นี่ทุกคน มันนี่มาเบิ่งกีฬาเขาเจ้าเตะเริ่มพันกันเด้อหลังจากที่ว่าแข่งเออแข่งเขารอบแล้วก็มันนัดกันเตะเริ่มพัน ตอนนี้มาซิง เตะเริ่มพันกัน เอาลุ้นไปทุกคนลุ้นไป ไปกลับสองล้าน เออ เบอร์สี่ประสบการณ์สกโซน ผ่านกับทีมศาสตร์มาหลายหลายสมัยเด้อ แต่ว่าไอ้น้องเขาอยากมาผ่านสัตว์ซื่อ เออ ถือว่า ตัวนี้มันนอกนอกเกมเพราะว่าเพิ่น ส่วนกันมาอ่าบัดดวง ระหว่างทีมอ่าทางไอ้น้องทางฝั่ง บ้านขีนาเพิ่นสิมาขอ ผ่านสั้นกับนี่เสียนตอบจะได้ความมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์บ่โอ้ย <laughs> เอาเอาเอาสู้ไป โอ้โหเสียบดีเว้ย ตายเสียบดีเว้ย
แปงที่มา
ไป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 
อ่ะยุนยุนยุน อยู่ไปอยู่ดิ มีสองยุดสองเอา
อ่ามาดูนำกันตอนนี้ทีมทาง เบอร์สี่เนี่ยไปสี่แต้มนะทุกคนเลย
โอ้กูตั้งให้ปี
เออ แต้มไปสี่ศูนย์เนาะตอนนี้เนาะ อ่ะเบิ่งลุ้นนำกันไปทุกคนพิสิทธิ์ไหน ต่างคนต่างสิกินเหลี่ยมกันเนาะสุดท้ายมากก็ออก ถือว่าทางทีมเบอร์สี่ไล่เปรียบทางประสบการณ์ทุกคนเพราะว่าเพิ่นผ่านมาหลายสนามเด้อ เออ รับทีมชาติก็เคยเจอมาแล้ว เออ ตอนนี้เพิ่นยัง หาวิธี สู้กับทีม ไอ้น้องอยู่
ห้ามห้ามตัวนะ
อ่ะรุ่นไปทุกคนรุ่นไป
เขาเขาได้รุ่นมาต้องเปิดต้นนั่นเลย
ไม่ยังคือบูอยู่ลูกนี่ เอ้ย บ่หันเนาะบ่หันเนาะ ตอนนี้กำลังสูสีรุ่นกันระทึกทุกคน กรรมการกรรมการแต้มเท่าไหร่แล้วแต้มเท่าไหร่แล้ว แต้มถือว่า สี่หนึ่งเนาะเป็นแต้มล็อกเนาะ โอ้แกไหลแต่ว่า แตกออกข้างสนาม อย่านนอย่านนสู่ไปสู่ไปแต้มเป็นต่ออยู่สี่หนึ่ง ท่านั้นนำหนึ่งสี่ เรียบร้อยคือการทางนี้ โอ้ไอการเง่าตัวนี้สุดสุดยอดเนาะเฮ้ยจะเป็นตัวส่งอยู่ไข่ขามหัวอย่างเดียวพ่อเห็นยังไร ถือว่าแพ้เดียวกันทุกคน ซันแบ็กกับซันแบ็กเนี่ยเอา เออ
ซาแท้ตัว
เอาแต้มสองสี่มึงยังมึงยังเดินไปเดินไป สองสี่สองสี่ สองสี่ สามสี่สามสี่ คะแนนสี่ต่อสาม
นี่ตีต่อมือพื้นเบี้ยเบี้ยหน้าของหาวนะตีต่อของหาวเนี่ย
ถือว่าสุดสีสุดๆเนาะโอ้ทุกคนเลย
เอาอะไรพูดดิ
รุ่นกันระทึกว่ะเนี่ย
ที่สามเด้อ หามหามหามอย่าบอกนะเกินแน่หมอนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฝานแล้วพี่ยังละ
คะแนนสามต่อสี่ สามต่อสี่ ออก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  เปิดต่อแล้วนี้ที่เปิดต่อไปตั้งไว้อยู่สัน โอ้รุ่นระทึกทุกคนเลย แต่ว่าสองคนนี่เล่นมาท่านเข้ากันเพราะว่า ตัวตัวตั้งกับตัวเตะนี่ท่านเตะเตะกันจักเถื่อ <laughs> แพ้นี่เป็นแพ้บังคับเนาะ มาเอาตัวแบ็กมาเป็นตัวเตะเป็นแพ้บังคับทุกคนเลยเออ จะว่า
ตัว
ถึงแพ้บังคับ
ตัวนะทรงทรงนี่ล้วนได้รัฐบาลสองอย่างเดียว เออ
มาเดี๋ยวนะเราเรียกตะมอง
แต้มสี่สามเลย
แต้มสี่สาม
มางะ วะเออ
ออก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 
เฮ้ย พี่
ห้า
ต้องไว้ไว้ต่อนะเตรียมเตรียมเตะต้องเข้าใจว่าขามแล้วคนเดียวต่อนะ
แต้มหาสามเหรอ เรียบร้อยแล้ว
เออ หามต่อนะ
หกสาม
ฮะ เบี้ยเบี้ยเตะต่อหาเตะต่อเนี่ย คือว่าตัวขามแล้วเดียวตัวต้องเตรียมแดนเตะต่อเนี่ย เขาไม่ได้ขามเนี่ย
นักกีฬานอนเว้นเนาะ
ได้ไม่ได้วะหกสามจ้ะ
หกสามหกสาม
เขาได้ทั้งตัวคุ้มตัวอย่างทุกอย่าง
ไปไปไป
เบี้ยใส่ขาวัด
โอ้ถือว่าเตะผ่านได้เองเนาะ เก็บลูกเตะไหลแต่ว่าสุดท้ายมาเตะผ่านเอง เอาบุกไปบุกไป หกต่อสาม เซ็ตเขาวางโอ้ดีเปิดยาวอยู่ สีเหลือยังลูกนี่สีเหลือยัง บ่หาเต้นก็ได้หรอกกันเนี่ยบ่หาเต้นก็ได้
ป่วยของหัวอะไรพวก
เออก็ไล่เบิดได้แต่สูงหั่นน่ะ สูงสูงไปโลดส่งต่อใกล้กับยาสูงสูงไปโลด
เจ็ดสาม เดี๋ยวขาดวัน เอ๊ะ
โอ้ยต่อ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 
เพื่อนเพื่อนบอสาม บอบอให้เพื่อนละ ตามมาตามมา ตามตาม
เปลี่ยนเสือเปลี่ยนเสือเปลี่ยนเสือ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาพี่เอา แต้มสามเจ็ดเอา
จังสั้นแล้วจังสั้นแล้ว
เขาได้ทุกอย่างถูกคุ้มตัว
อืม
ต่อสองมือไปก็ยังกินมา
อืม
ตัวมันซ่อน หัวใหญ่ขึ้นเหนียวเข้าใช่ป่ะ
กรรมการแตะใส่กรรมการเลย
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม อ้าวแต่ไง เดี๋ยวแล้วเขาทำเนี่ยมาหอนี่ความมั่นใจเจ้าเปอร์เซ็นต์แหละ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์มาดิ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วบ่เพิ่มขึ้นมาได้หนึ่งเนาะจากสิบเป็นสิบห้าแต่มาแต่น้ำอยู่แปดสามแล้วทุกคนเลย ไปไปไป
นี่ ตัวล้นมาน่ะเปิดเปิดให้มันแม่น
โอ้เสือดี
มันก็พอแหลกกันนะวะแบบเนี้ย
เออ สุดยอดหลายตัวเตะอย่าบ่หาเต้นกันยกขาใส่กระถึงเนี่ย โอ้เห็นเห็นแต่เคยเคยแต่เห็นเสือแบบว่าเห็นตอนเตะก็ว่าต่างต่างเก่าไปเนาะ โอ้โหเสือดี ไปแล้วไปแล้วทุกคนแก้มไปแล้วเป็นสิบต่อสามแล้ว พระเจ้า
ต่ออะไรพี่ได้เอาห่าวเตะต่อเอาห่าวเนี่ย
เอานำสามต่อสิบแต้มทั้งใต้เสิร์ฟ
เอาเอา เอาเอายังไงเอา เอายังไงเอา เออมึงมาเตะ
ถ้าต้อมขึ้นกรุ๊ปยังบ่ทันมันเห็นจังสันสับ
โอ้แลกข่าวกับแม่ตอนนี้ถือก๋วยเตี๋ยวกินรู้แล้วลูกเตะตอนนี้นะ
โอ้หาเต็ดหาเต็ดนี่จังสับ
ว่าถือก๋วยย่างไปห้องเอารู้แหละ
ว่าเจ้ายางก็พ่อไปในปาก
โอ้โห ว่านั่นปราบขนาดโลดอยู่อยู่บาทเดียวเนาะ
โอ้ยเอาบาทเดียวเนี่ยลาไปแล้ว
เออ คะแนนสิบสาม
เอาก็ได้
แต้มสิบสามกับสิบห้านี่
สิบสิบต่อสาม
โอ้เสิร์ฟดีได้เว้ยโอ้ยยอดตัดเน็ตเลยสมาพิลึกเถอะดวงนี้
ลูกลูกเนี่ยเสียเงินนี่แหละวิ่งเงินที่จ่ายเขาก็ย้อนลูกนี่แหละ
แม่นบ่ไอ้เบิ้งไหลบ่ลุงนี่ไอ้เบิ้งลองเบิ้งเบิ้งลองให้เบิ้งเบิ้งไหลว่าเอาเบิ้งเอาเบิ้งลองเบิ้งบีบี
ดูสิเกมยังบ่ยังบ่เกมมาเกี่ยวเกม
มามาเบิ้งก่อนเบิ้งก่อนมามาเพิ่นเสียให้ตัดข่าวมามามา
โต๊ะขนาดแน่
โอ้ไปหลังบัดนี้มันตกตัดหน้าซับโอ้เบิ้งสภาพก็สิล่มแต่บ่ล่มเนาะ
ไม่พายุก็ยัง
ไก่จะรับแต่กลับมาไร
กรรมการคะแนนนี่เอาไปเดี๋ยวรับหนึ่ง
แม่นบ่
สองสาม
เอาบรรยากาศที่ว่าสุดยอดทุกคนเลยเออ
สามเงียง
สิบสามต่อสามแต้มทุกคนถือว่าแต้มห่างห่างหลายเนาะโอ้ดีกีได้รับปะทะทีมศาสตร์มาแล้วแต่ว่าไอ้น้องอย่ามาผ่านสั่นซื่อเออเพิ่นกะเตะดีเด่นดีอยู่แต่ว่าประสบการณ์ยังบ่ทันได้ถึงเนาะเออนะสิไปหาทางที่ว่าอะไรสามแต้มกองส้มกองเสียยังเพิ่นนี่ยังอ่านเกมอยู่ว่าเพิ่นสิเอาไปที่ได้แก่เนาะเพิ่นว่าตัวเตะเพิ่นนี่หาวิธีแก้ก่อนเพิ่นว่า
ตัวเตะเมื่อแล้วเมื่อแล้วกล้องห้วยไล่
แม่นบ่เบิดสภาพเลยบ่เคยไปคัดเลือกให้เป็นผสมแข็งอยู่บ่เจ้าเคยเห็นแต่เทื่อนึง
โอ้ยโมแม่แล้วโมแม่ด้วย
บ่แม่นเคยไปอยู่ที่ซื้ออยู่เจ้าหันเออตอนเตะอยู่สารวัตรหันแม่นบ่
แม่นแม่
แน่เห็นบ่อันนี้ก็ตัวเตะสุดยอดเลยทุกคนเลยนี่แต่ว่าเพิ่นเก่งแล้วเขาให้เขา <laughs> ให้นางเบิ่งเพิ่นเอาเล็กเพิ่นมาผ่านสันก่อนครับระดับทีมชาติเพิ่นให้เพิ่นบ่นั่นมันธรรมดาแล้วหันความเก่งของเพิ่นเอาเสิร์ฟดิโอ้แตกเป็นจังไงก็หมดซึกตอนนี้เป็นจังไงสู้อยู่ว่าใจนะน้อยอยู่แล้วเนาะเออแต่ว่าประสบการณ์ประสบการณ์มันทันถึงเขาเนาะเอาสู้ไปสู้ไปเออ
เปิดแม่ตัวเปิดแปะตัวเปิดยังลังกินเปิดแปะออกมาหินตรงไหนไป
เปิดแปะเปิดแปะเย็นคือโคซ่า
เล็กแต่ใจสู้ทุกคนเลยโอ้เสิร์ฟดี
ง่ายประจำงามแจ่มเออบ่ทึกโต๊ะบ่ทึกอย่างมีแต่โต๊ะทึกกระดาษ
คะแนนสามต่อห้า
สี่ต่อห้าที่ว่าเพิ่นกะ ในเกมนี้อาจจะป้าให้ชนะก่อนเพราะว่า เพิ่นสิมีแก้เกมต่อไปอีกเพิ่นว่า เออ ถือว่า ทั้งงานไรสิบสี่แต้มทั้งนี้ไรห้าแต้มเนาะเออ
ถอยมาเลยพี่ถอยมารอดให้มันยอด
โอ้เพิ่นก็ยังสู้อยู่เลยทุกคนเลยเพิ่นบ่ยอมมาไงเลย ลูกเตะก็สุดยอดได้ ยังสู้อยู่ เอาเคาะไปนํไปเพราะว่าเป็นเตรียมล็อกเนาะอาจจะมีโอกาส
ไอ้ซ้อมแล้วบ่ไหวยามมันออกมันเข้าแล้วเอาไม่ไม่เตะลง
เอาเบิ่งน้องไส้ปฏิปาดไปนี่ ลูกเสิร์ฟหางขอดโอ้เสิร์ฟดีทุกคนเลย
ยัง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 แกแก ยาว
โอ้โหปืนใหญ่ทางมาแต่พุ่น ทั้งเหนียวพอไปทั้งนี้
ง่าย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 
โอ้ ลูกเตะทุกคนเอ้ยยืนเกี่ยวอย่างเดียวยืนยืนงัดมาอย่างเดียวโลดความสูงบ่หาเต้นฟังแต่ว่าข่าวข่าวเทิงเพียงกองกองนมมันจังได๋ล่ะ บ่หาเต้นทั้งนั้นน่ะ โหดเกินได้
ยังยังยัง
เอาสู้ไปสู้ไป ห้าต่อสิบสี่ล็อกกันอยู่ในหลายรอบเลยทุกคนเลย แต่ว่าแต้มสิบห้าเกม แน่ เออเคาะไปเคาะไป ขนาดทั้งนี้น้ำหอดสิบเนี่ยขอใช้ทั้งนี้อีกอัดสีทั้งนี้ให้น้ำตุกหนึ่งต่างหากอีกไป เออ
กินแล้วให้คอขามนะสองตัวเลยนะให้คอขามสองตัวบี้นะขามมันตีออกตอน
บ่ถึงขั้นมาชนะหรอกถ้าบื้นไปฮอดสิบแต้มให้น้ำตุกหนึ่ง เป็นกำลังใจให้ทีมเยาวชนเฮาที่ว่าอยากผ่านสั้นกับมวยรุ่น รุ่นอ้ายเนาะ
เบี้ยเบี้ยนี่เราตัวให้นางเอฟ เบี้ยเบี้ยลองเปล่านะ
โอ้เตะดีได้เว้ย
ลากตัวนะเกี่ยวกับของงาม
แต้มเท่าไหร่แต้มเท่าไหร่ หกต่อสิบสี่เอารุ่นไปเอาสิบแต้มก่อนเด้อโอ้โหเจ็ดเสิร์ฟดีแล้วเอากำลังมากำลังมาทุกคน เออเจออัดฉีดเดี๋ยวที่ว่าแบบมีพลังกันไหมไอ้น้องเฮาเออ หน้าตายังอ่อนอยู่อายุมสิบห้าปีทุกคนเลยนี่
งามงามลงทวงอ่ะ ยอมไงลงทวงอ่ะ
โอ้โห แต่ว่าทางนั้นก็ ลูกทุบมาแต่ละลูกบ่แม่นธรรมดาถ้าป้ายตกพื้นเนี่ยกระเทาะกระต้อเกือบแตก โอ้ไปเจอกันต่อเขาวางเสียเกมเป็นบ่ อ่าที่ว่าจบไปเกมหนึ่งทุกคนเลย เออ จบไปอีกเกมหนึ่งเป็นแต่ว่า โอ้ความรู้สึกยังยังสู้อยู่
บ่ฮอดสามสี่เกมบ่เศร้า
บ่น้องชายเจ้าสิสู้อยู่บ่นี่ สู้อีกเกมหนึงเนาะเอ้าน้องชายคอยเพิ่นบ่ยอมนี่แก้เสือใส่ตอนนี้ยังสิสู้อีกเกมหนึง
ยอมจังได้นะบ่แม่นน้องไอ้ตุ้ยพุ่นน่ะสิยอมจังได้ทายเพิ่นส้มอ่ะ
เอ้า เออทุกคน มาลุ้นกันอีกเป็นเกมที่สอง
ตะเวนตกดินยังบ่เศร้า